ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ้อนรีบไปไหนอะ
นั่นสิ แม่หนูกลับมาแล้ว
ฮัลโหลเจ๊คะ ขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ พอดีรถล้มหยุดงานมาหลายวันแล้ว ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเลยค่ะ เจ๊คะ เจ๊ เจ๊คะ อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก
เออหนูกลับมาแล้วค่ะ วันนี้หนูมีข้าวที่แม่ชอบมาให้ด้วย
โหข้าวนี้อร่อยจังเลยเนาะ ใช่ใช่วันหลังน่าจะลองดูหน่อยนะกินน้ำเกลือ อ้อนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีอะไรบอกพวกเราได้นะ
เออคือแม่เรารถล้มอ่ะทำงานไม่ได้มาหลายวันแล้ว
เออพอดีเรารู้จักพี่อยู่คนนึงอ่ะเขาไปส่งตุ๊กตาได้ครั้งละสองพันเลยนะ
โห เยอะจัง แต่ว่าแค่ส่งตุ๊กตาจะได้เงินอะไรตั้งสองพัน
นั่นสิ
แต่ถ้าเธอรีบใช้ตังก็น่าลองดูนะ นักเรียนทำความเคารพ
ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะคะนักเรียนต้องเจอเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับแนวปฏิบัตินะคะ ที่ตนเองสงสัยหรือว่าหลักปฏิบัติสิบประการนะคะ อย่าหลงเชื่อด้วยการฟังตามๆกันมาคาบต่อไปจะให้พวกเรามานำเสนอคุณจำประจำใจของนักเรียนหน้าชั้นเรียนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวครูอะจะฝากงานกับคนที่ครูรู้จักให้ ดีแล้วค่ะที่หนูอะมาปรึกษาครูก่อน เพราะว่าไม่มีงานไหนหรอกลูกที่เขาจะให้เงินหนูง่ายขนาดนั้น ที่เราคุยกันไว้ว่าจะมีเด็กมาฝากทำงานที่ร้านวันนี้ค่ะนะคะชื่อน้องออนค่ะ
อืมอ่าแล้วหนูทำอะไรเป็นบ้างล่ะคะ
หนูล้างจานได้ค่ะ เช็ดโต๊ะ เก็บของได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะหนูก็เข้ามาทำงานได้เลยพี่สนับสนุนคนขยัน ค่ะ
เวลาท้อ ก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณา เอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณา แต่อย่าให้ความท้อนั้น มันเป็นมารดึงเราลงไปได้
นี่ค่ะแม่
ลูกไปเอาเงินมาจากไหนเยอะจัง ไปเอาเงินของใครเข้ามาหรือเปล่าลูก
หนูไปทำงานพิเศษมาค่ะ เราจะมีเงินจ่ายค่าห้องกันแล้วนะคะ
โถลูก
สำหรับคุณธรรมที่เรานำมายึดปฏิบัตินั้น คือพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่ทำให้เราไม่ท้อต่ออุปสรรค และพระบรมราโชวาทวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม